สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้อาจารย์ณัฐพัฒน์หินอ่านใจนะคะ มารับเชิญเป็นพิธีกรพิเศษนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเลย ได้เชิญอาจารย์สุรยุทธ์วุฒิพามสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่าวันนี้อาจารย์จะมาเปิดคอร์สพิเศษให้กับเรา ซึ่งเป็นคอร์สแรกเลยให้อาจารย์พูดดีกว่าว่าเป็นคอร์สอะไรคะอาจารย์
ครับผม ครับ วิชาที่เราจะเปิดการอบรมการเรียนในครั้งนี้นะครับ ชื่อวิชาเบอร์โทรศัพท์จักรราศีครับ
เบอร์โทรศัพท์จักรราศีมันเป็นยังไงคะอาจารย์
โดยธรรมชาติแล้วตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นที่นิยมตอนนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเราอ่านจากหมายเลขถูกไหมฮะ เราอ่านจากหมายเลขเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยวิชาของเราเนี่ยก็ถูกนำมาประยุกต์
ค่ะ
นะใช้กับดวงจักรราศีที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นราศีจักรนะทีนี้เนี่ยการที่จะทราบได้อย่างไรว่าเบอร์ของแต่ละท่านเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร และเบอร์ของแต่ละท่านเนี่ยอยู่ประจำราศีอะไร
ค่ะ
เบอร์จะมีพลังงานมาอธิบายดวงชะตาว่าคนที่ถือเบอร์เนี้ย
ค่ะ
พกเบอร์เนี้ยนะมันให้พลังงานอะไรกับเราอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อืม ค่ะก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างตัวของอาจารย์เองเนี่ยแบบเดินมาแล้วอาจารย์ขาแบบว่าแบบมีเบอร์เนี้ยมันดีหรือไม่ดีคืออาจารย์สามารถบอกได้เลยใช่ไหมว่ามันดีหรือไม่ดี
ครับ ใช่ครับ เป็นการบอกอุปนิสัย เป็นการทายในพื้นดวง เหมือนเราทายดวงเนี่ยครับ เราใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมาประยุกต์เข้ากับโหราศาสตร์จักรราศีเพื่ออ่านวิเคราะห์
อ๋อ
คุณสมบัติว่าคุณถือเบอร์นี้นะ
ค่ะ
คุณจะมีลักษณะอย่างไร และเบอร์นี้ให้คุณภาพในเรื่องการงาน การเงิน หรือเรื่องความรักนะครับ รวมถึงโรคภัยด้วยนะบางทีเนี่ยมันมีโรคภัยอะไรที่มันจะเกิด
อ๋อ โรคภัย
เพราะว่าเบอร์เวลาเราพกเนี่ยทุกเบอร์เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบต่อดวงชะตาเรา
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกอีกหน่อยเนี่ยก็จะประยุกต์ท่านที่มาเรียนเนี่ยท่านก็จะสามารถที่จะนำวิธีการเนี้ยไปประยุกต์เพื่อหาหมายเลขที่เหมาะสมกับดวงชะตาท่านอีกชั้นหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อคือถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างตัวเนี่ยอะตัวหนูเองขอแทนตัวว่าหนูเองเนี่ยคือไม่มีความรู้เกี่ยวกับแบบเบอร์โทรเลยถ้าสมมติมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยสามารถเลือกเบอร์แล้วก็จัดให้เข้ากับตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับ ได้ครับ
เอาคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของโหราศาสตร์หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลยเนี่ยสามารถมาเรียนกับอาจารย์ได้ไหมคะ
อ๋อครับ ท่านที่ไม่มีพื้นฐาน เรียกว่าดวงโหราศาสตร์ไทยไม่มีพื้นฐานเลขศาสตร์คือเพียวๆมาเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเราจะสอนตั้งแต่พื้นฐาน
ค่ะ
ให้ทำความเข้าใจ
ค่ะ
นะฮะโดยหลักการง่ายๆนะฮะเราจะไม่ได้อิงถึงขนาดว่าต้อง เป๊ะกับเรื่องทางโหราศาสตร์แต่เราแค่ให้ทุกท่านเข้าใจระบบโหราศาสตร์ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็มาใช้ให้เหมาะสม แล้วก็หัดอ่านในเบื้องต้นเป็นเบสิกง่ายๆฮะใครไม่มีความรู้สามารถเรียนได้ทุกท่านครับ
ค่ะ อ๋อแล้วอันนี้อาจารย์จะเปิดสอนวันไหนคะ
ตามกำหนดจะเป็นวันเสาร์ครับผม
ค่ะ วันเสาร์เดือนค่ะอาจารย์
ครับผม เริ่มเดือนหน้าครับก็คือเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายน
ตุลา ก็คือเสาร์แรกของเดือนตุลาเริ่มสอนสอนทั้งหมดกี่เดือนคะอาจารย์
ครับผม ครับผม 2 เดือนครับ
2 เดือนนะคะสองเดือนนี่คือสามารถเอาไปใช้งานได้จริงเลย
ครับผม 2 เดือนนี่คุณสามารถที่จะ1อ่านดวงตัวเองได้
อ๋อค่ะ
2วิเคราะห์เบอร์ของตัวเองและอาจจะอยากเปลี่ยนใจหาเบอร์ <laughs> หาเบอร์ใหม่เลยก็ได้นะฮะเพราะว่าพอรู้แล้วเนี่ยอ๋อที่มันไม่ดีตรงนี้เพราะตัวเลขตัวนี้มันไปตกในนิยามที่มันไม่
อ๋อ ค่ะ
match กับเรา
ค่ะ
นะครับนะ
อืมค่ะแล้วก็ค่าสอนเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าปกติเนี่ยวิชาเนี้ยอาจารย์จะไม่เคยสอนแล้วก็ไม่ได้ปล่อยวิชาเลย
ครับผม
แต่พิเศษสำหรับการที่มาสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่สาขาบางขุนนนท์ของเรานะที่นี้เนี่ยค่ะอาจารย์ให้ราคาพิเศษมากสอนเดือนละเท่าไหร่คะอาจารย์
ครับผม 2,000 บาทครับ
2,000เท่านั้น
2 บาท
2,000
2,000 บาทครับ
2,000เท่านั้นตกใจ
ตกใจครับตกใจครับ
สามารถเอาไปใช้เบอร์เองได้แล้วก็สำหรับนักพยากรณ์หรือคนที่กำลังหาในเรื่องของแบบรายได้เสริมหรือว่าในเรื่องของวิชาชีพเส้ริม
โอ้โหอันนี ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ซ้ำแบบใคร
ค่ะ ไม่ซ้ำแบบใคร
คุณจะได้รายละเอียดที่ลุ่มลึกกว่า นะเราพูดเป็นกลางนะครับว่าตอนนี้ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างมีกระแสหลากหลายมาแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
fever มาติดต่อกันมาระยะเวลาประมาณร่วม10 ปีแล้วนะครับตอนนี้ทุกท่านก็รู้อาจจะดูหมายเลขรวมดูคู่ดาวคู่ดูอะไรแต่อันเนี้ยมันลึกลงไปคือใช้ดวงชะตา
ค่ะ
ของเรา
ค่ะ
อ่านเข้าไปแล้วที่สำคัญจะมีเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ราศีอะไรนั่นจะเป็นเคล็ดลับครับ
อืมก็พูดง่ายๆว่าถ้าใครที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ย
ครับ
มาเรียนกับอาจารย์อาจารย์จะปูให้พื้นฐาน
ครับผม
แล้วก็สามารถเอาไปจับเบอร์เอาไปใช้ได้จริง
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปสร้างรายอาชีพรายได้ได้อ๋อตรงนี้วิเศษมากๆค่ะ
มีรายได้เสริม บางทีผม อิจฉาลูกศิษย์บางท่านเลยนะ เรียนยังไม่ทันจบอาจารย์ หนูได้ รายได้พิเศษ
ค่ะ
คือค่าเรียนน่ะหนูได้แล้วอาจารย์
ค่ะ
เห็นไหม
อืมค่ะ
ยังไม่ทันจบเลยนะฮะแต่คุณสามารถที่จะ ไป นำไปเป็นเขาเรียกว่า อาชีพเสริมหรือมีรายได้พิเศษแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งความตั้งใจของคุณด้วย
อ๋อ ค่ะใช่ก็อย่างนี้คือยกตัวอย่างสมมุติมีคนโทรมา
ครับผม
เบอร์ลงท้ายด้วยอะสมมุติยกตัวอย่างเป็นเบอร์ของหนูเองเนี่ยเบอร์ลงท้ายด้วยโทรหาอาจารย์เบอร์ลงท้ายอาจารย์ยังไม่รู้ว่าแบบว่าหนูนิสัยเป็นไงโทรหาแล้วเบอร์ลงท้ายหนูเนี่ยต้องเอาเบอร์ลงท้ายหรือเอาผลรวมคะอาจารย์
อ๋อครับ ของเราเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราจะนำเลขทั้งหมด
ค่ะ อ่ะ
นะครับไม่เอาตัวเลขหน้าศูนย์ไม่นับแต่หลังจากศูนย์เนี่ยเราใช้ตัวเลขทั้งหมดมารวมกันเป็นผลรวมก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับผลรวมตัวนี้เราจะเอามาวิเคราะห์ในเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะอ่ะสมมุติค่ะ
อย่างของอาจารย์ชมพู่ได้ผลรวมอะไรครับ
ผลรวมสมมติหนูโทรหาอาจารย์อาจารย์นับและผลรวมหนูได้46
ครับ 46ในเบื้องต้นเนี่ย
หนูเป็นคนยังไงคะอาจารย์ ค่ะ
ท่านอยู่ราศี46เนี่ย
ค่ะ
ท่าน ว่องไว นะครับ มีรายได้ที่ดีเงินจะไม่ขาดกระเป๋าครับ นะฮะและรู้จักเห็นไหมบอกลักษณะจะรู้จักเขาเรียกว่าถ่ายเทหรือปรับโมเมนต์ตัวเองปรับสภาวะเข้ากับสถานการณ์เก่ง
ค่ะ
เป็นคนที่เข้าไหนเข้าได้และที่สำคัญเงินไม่ขาดกระเป๋าครับ
ค่ะ
นี่คือข้อดี
อืมอันนี้คือย่อยๆใช่ไหมน้ำจิ้มนะ
เห็นไหม ย่อยๆครับ ย่อยๆครับ
บอกได้เลยว่าให้คะแนนเปอร์เซ็นต์ความแม่นอาจารย์เนี่ย 99.99% เหลืออีก
ครับ
0.1 คืออาจารย์แม่นเกินไปค่ะคนที่บ้านรู้ความลับหนูหมด <laughs> ค่ะ
โอเค จะมีอีกนิดนึงด้วยนะครับจะมีอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ช่วงประมาณปีหรือ2ปีเนี้ยผู้ที่ได้รหัสเนี้ยเขาจะมีความมั่นคงทางหลักทรัพย์ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
หน้าที่การงานหรือคิดที่จะสร้างหลักทรัพย์หลักฐานเนี่ย
ค่ะ
รับรองได้ว่า คุณจะมีความมั่นคงดีขึ้นในช่วงประมาณ2ปีครึ่งนี้
สาธุรับไปก่อนอะไรดีรับไปก่อน
แน่นอนเห็นไหมครับ รับไว้ก่อนครับรับไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ตอนที่ก่อนที่ กลางเดือนนี้
ค่ะ
จะมีโชคทางการเงินด้วยครับ
อ๋อกลางเดือนนี้นะอาจารย์
นี่ ใช่ใช่ครับ
อีกนิดนึงคือจะถามอาจารย์ว่าไม่ผลรวมเนี้ยอะสมมติคนทางบ้านชมอยู่เนี่ยผลรวมเท่ากับอาจารย์ชมพู่เลย46เป็นเหมือนกันทุกคนไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันอาจจะมีตัวแปรที่บิดนิดนึงก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของบางส่วนของตัวเลขในทั้งหมดเลข9หลักที่อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
value แตกต่างไปบ้าง
อ๋อ
แต่โดยพื้นฐานหลักเนี่ยถ้าเราทายในเกณฑ์พื้นฐานหลักเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้ครับ
ค่ะ อ๋อได้
มันจะอยู่ในเกณฑ์นี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ฟังอยู่ถ้าใครมีเลขผลรวมได้46ใช่ไหมฮะ
ค่ะ 46ค่ะ
46เนี่ยท่านลองประเมินท่านดูก่อนในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ อ๋อได้สอนอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์สอนวันไหนเดือนอะไรและค่าสอนเท่าไหร่คะอาจารย์
เริ่มสอนนะครับวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเสาร์ต้นเดือนเดือน
ตุลา
ตุลาคม
ค่ะ
นะครับช่วงเวลา
ช่วงเวลาค่ะอาจารย์
บ่ายโมงครับบ่ายโมง
บ่ายโมงนะ 13.00ถึงกี่โมงคะอาจารย์
ครับถึง 15.00 2 ชั่วโมง
15 2ชั่วโมงนะ 2 ชั่วโมงนี่ก็คือแน่นแล้วนะอาจารย์
ครับผม โอ้โหปึกครับ
ใช่ค่าเรียนเท่าไหร่คะอาจารย์
2,000 บาทครับ
2,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น
ต่อเดือนครับ
เรียนจบครบ2เดือนมีใบประกาศมีวุฒิบัตรของจากสมาคมโหราศาสตร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการการันตีให้กับคุณว่าคุณได้เรียนรู้ผ่านวิชานี้มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะว่าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นที่ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มาเรียนครับ
ค่ะได้ยังไงฝากวิชาตรงนี้ไว้ด้วยวิชาเบอร์โทรศัพท์จักรราศีนะคะกับอาจารย์สุรยุทธ์วุฒิพามนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเรียนวิชาต่างๆนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์ไทยหรือว่าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ
ครับผม ครับ
ไพ่ต่างๆนะคะ หรือว่าการให้ฤกษ์ต่างๆเนี่ยสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ เบอร์โทรนะคะ 02-044-9122 นะคะ หรือว่าใครช่วงนี้เนี่ยพิธีกรรมมาแรงมาก ใครอยากเรียนพิธีกรรม
อืม
อยากเรียนไม่ว่าจะเป็นวิชาอาจารย์เองหินอ่านใจ หรือว่ารูนหรือว่าเป็นฮวงจุ้ยเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงมาก ก็สนใจติดต่อได้
ครับ
แล้วก็พิเศษเลยนะคะอาจารย์ทุกวันพุธค่ะ
ครับ
เวลา 15.30 ถึง 17.30 นะคะ จะมีการสอนบรรยายฟรีวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นกับท่านดร.พินโยพงษ์เจริญนะคะแล้วก็ทีมงานผู้สอนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากตรวจเช็คดวง เอ๊ะ ช่วงนี้ดวงไม่ดีเลย แฟนจะมีปัญหากับแฟนไหม หรือว่าของหายจะได้คืนไหมเนี่ย ไม่สะดวกมาเองก็สามารถโทรมาให้บริการได้ ก็คือจะมีอาจารย์ด้านล่างนะคะ ที่ค่อนข้างมีความสามารถแล้วก็แม่นยำเลยอยู่ด้านล่าง หรือเข้ามาที่ตัวเองก็ได้ ค่าพยากรณ์ถูกมากค่ะ โทรเข้ามาสอบถามนะคะ 02-044-9122 นะคะ ยังไงฝากวิชานี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะอยากให้เรียนจังเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเบอร์โทรมาแรงมากเดินไปไหนมีแต่คนแบบว่าในตามบูธต่างๆเนี่ยการวิเคราะห์เบอร์อย่างน้อยๆเราวิเคราะห์เป็นเราเอาไปช่วยคนในครอบครัวและตัวเราเอง
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สร้างรายได้ด้วย
ดูให้ลูกดูให้ญาติพี่น้องได้ครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ